Spider-Woman ฮีโร่ตัวใหม่ของ Sony Pictures Universe of Marvel Characters Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวคราวที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นที่สนใจของทุกคนนะครับในวงการภาพยนตร์ เอามารายงานให้ทราบกันแบบนี้ เป็นประจำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม คลิปที่นี่ที่เดียวนะครับ Major Group ครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ครับ สัปดาห์นี้กลับมาเกี่ยวกับหนัง Marvel อีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ไม่ได้เป็น Marvel ที่อยู่กับ Marvel Studio นะ แต่เป็น Marvel ของ Sony Pictures Universe of Marvel Character หรือว่าตัวละคร Marvel ที่อยู่กับ Sony Picture นั่นเองครับ ปัจจุบันถ้าเราจำกันได้นะครับ หนังเกี่ยวกับตัวละครซูเปอร์ฮีโร่หญิงเนี่ย ผู้สร้างมักจะเลือกผู้กำกับที่เป็นผู้หญิงมากำกับครับ ตั้งแต่ Wonder Woman ที่ได้ Patty Jenkins มาทำงานจนประสบความสำเร็จมหาศาลครับ Captain Marvel ก็มี Anna Boden มากำกับคู่กับ Ryan Fleck ครับ ส่วน Black Widow ก็ได้ผู้กำกับที่มีชื่อว่า Cate Shortland มากำกับ แน่นอนว่าหนังรวมทีมซูเปอร์ฮีโร่สาวอย่าง Birds of Prey ก็มีผู้กำกับเชื้อสายจีนอย่าง Cathy Yan มาเป็นผู้กำกับด้วยครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้กำกับหญิงคนไหนเด่นขึ้นมาก็จะถูกจับตามองเป็นพิเศษ และก็มีโอกาสได้ทาบทามให้มากำกับหนังซูเปอร์ฮีโร่หญิงทันทีครับ อย่างผู้กำกับที่กำลังดังคนนี้ครับนีอาดาคอสตาเธอกำลังทำ Candyman นะครับก็ถูกดึงตัวมาให้กำกับ Captain Marvel แล้วครับ ซึ่งผู้กำกับหญิงอีกคนที่ถือว่ากำลังได้รับความสนใจ และอาจจะได้กำกับหนังซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันก็คือผู้กำกับหน้าใหม่ แต่คนดูคุ้นหน้ากันมานานครับ นั่นก็คือโอลิเวีย ไวล์นั่นเองครับ โอลิเวีย ไวล์เนี่ยตอนนี้ สามสิบหก แล้วนะครับ เป็นนักแสดงที่มีผลงานมานานครับ เคยได้เล่นหนังฟอร์มดีๆ มาแล้วหลายเรื่องนะครับ รวมถึง Tron Legacy แล้วก็ Cowboy and Aliens ด้วยครับ โดยเมื่อปีก่อนเนี่ยโอลิเวีย ไวล์ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ กับการกำกับหนังเป็นเรื่องแรกครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Booksmart นั่นเองครับ หนังตลกวัยรุ่นเกี่ยวกับเรื่องราวในวันจบการศึกษาของเด็กผู้หญิง สอง คนนะครับ หนังเล่าเรื่องในแนว Coming of Age มีทั้งอารมณ์ขัน แล้วก็สร้างความประทับใจได้อย่างมหาศาลครับ คะแนนใน Rotten Tomato เนี่ยสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ แววดีแบบนี้นะครับ ก็เลยมีข่าวครับว่า Sony Picture เนี่ยทาบทามโอลิเวีย ไวล์มากำกับหนังให้กับบริษัทครับ และหนังเรื่องที่ว่าก็อาจจะเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ในจักรวาลมาเวลทางฝั่งของ Sony ที่เขาเรียกกันว่า Sony Picture Universe of Marvel Character นั่นเองครับ โดยจักรวาลของการ์ตูนมาเวลมีตัวละครที่เคยสวมชุดสไปเดอร์แมนและใช้ชื่อ Spider-Woman อยู่หลายคนครับ มีทั้ง เอ็ม เจ Gwen Stacy รวมถึงอีกหลายตัวหลายคนครับ ตัวชุดเองก็มีหลากหลายสีครับ ทั้งสีส้มๆ แดงๆ อย่างที่เห็น ไปจนถึงชุดโทนสีเทาครับ แต่ Spider-Woman ที่โด่งดังที่สุดนะครับ แล้วก็น่าจะกลายเป็นตัวละครในหนังได้ก็คือ Jessica Drew นั่นเองครับ Spider-Woman คนแรก รายละเอียดของตัวละคร Spider-Woman มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะความที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีทั้งด้านดีและด้านร้ายครับ เคยเป็นมาแล้วทั้งฮีโร่แล้วก็เป็นมาแล้วทั้งวายร้าย ซึ่งมันก็น่าจะเข้ากันกับโลกมาเวลที่โซนี่สร้างเอาไว้กับตัวละครที่ประสบความสำเร็จที่สุดของจักรวาลอย่างเวนอมนั่นเองครับ Spider-Woman มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเฮดราด้วยนะครับ มีประวัติเรื่องราวอะไรน่าสนใจค่อนข้างเยอะครับ ชนิดที่เรียกได้ว่ามีข่าวว่าเควินไฟกีเองเคยเจรจา ขอซื้อสิทธิ์ตัวละครตัวนี้กลับมา Marvel Cinematic Universe ด้วยซ้ำไปครับ แต่โซนี่ดูจะหวงตัวละครนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าโซนี่อยากจะเปิดเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครหญิงๆ ในจักรวาลของตัวเองบ้างครับ ซึ่งตัวละครที่โซนี่ถือครองอยู่แล้วก็ผูกพันกับ Spider-Man ก็มีทั้ง Silver Sable Black Cat Jackpot Silk แล้วก็มาดามเว็บตัวละครหญิงชราในอุปกรณ์ช่วยยื้อชีวิตที่ดูเหมือนแมงมุมครับ ถ้าได้มาทำเป็นหนังแล้วก็คงจะดูหลุดโลกพิลึกแหละครับ ซึ่งกว่าจะไปถึงตรงนั้นนะครับโซนี่ก็น่าจะเปิดตัวละคร Spider-Woman ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ แต่คงต้องดูกันต่อไปครับว่าโปรเจกต์ใหญ่นี้จะได้เลิกเริ่มต้นหรือเปล่านะครับ คือไอกระแสผู้กำกับหญิงกับฮีโร่หญิงมันก็ดูดีอยู่หรอกครับ แต่ว่ากระแสที่เกิดขึ้นกับหนังทีมฮีโร่หญิงล่าสุด Birds of Prey เนี่ยมันดูจบไม่ค่อยสวยครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลต่อโปรเจกต์นี้มากน้อยขนาดไหนครับ และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับของ Sony Picture Universe of Marvel Character นะครับที่เริ่มจะก่อร่างสร้างตัวประสบความสำเร็จได้แล้วล่ะครับ รอดูต่อไปครับว่าจักรวาลนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งถ้ามันประสบความสำเร็จอยู่แบบนี้แล้วก็ Marvel Studio บอกลาตัวละครในเซต Spider-Man ได้เลยครับ คงอีกนานแสนนานแล้วครับ กว่าพวกเขาจะได้กลับไปอยู่ Marvel Cinematic Universe แบบเต็มตัวครับ และนี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Spider-Woman ใน Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องอะไรนั้น คุณสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสจะมาทำให้ฟังก็แล้วกันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจินวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ